สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัว WISE Hitman กันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยฝากเพื่อนๆกด Subscribe Channel ของเราก่อนเลยนะครับ จะได้ติดตามคลิปรีวิวเราได้ทุกๆวันเลยนะฮะ เจ้าตัว WISE Hitman เนี่ยก็เป็นนาฬิการุ่นใหม่จากแบรนด์ WISE นะครับที่เป็นแบรนด์คนไทยนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าเรือนนี้เพื่อนๆหลายคนนี่แบบกำลังต้องการจะเห็นรีวิวเลยนะฮะ แล้วก็ให้ความสนใจกันมากๆนะครับ เพราะว่าเขาก็เพิ่งเปิดตัวไปได้ไม่นานมากนะฮะ ซึ่งผมเนี่ยเอาจริงๆก็ออเดอร์ไว้ตั้งแต่วันที่เขาแบบมีไลฟ์เปิดตัวนั่นแหละนะครับ แล้วก็เพิ่งได้มาไม่นานมานี้เองเลยนะฮะ ก็เลยรีบเอามารีวิวให้ดูกันนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกล่องกันก่อนนะฮะว่า WISE Hitman เนี่ยมันมีอะไรที่แตกต่างกับทั่วไปบ้างนะฮะ คือ WISE เนี่ยหลายๆรุ่นนะกล่องเขาก็ใช้แบบเป็นกล่องไม้บ้างนะครับ เป็นกล่องแบบกันกระแทกบ้างนะฮะ แต่ตัว Hitman เนี่ยก็จะมาแบบเป็นกล่องกระดาษด้านนอกแบบนี้นะครับ และด้านในเนี่ยมันก็จะเป็นกล่องย่อยออกมานะฮะ ก็ดูแบบค่อนข้างจะโอเคนะ เล็กๆกระทัดรัดดีนะครับ ด้านบนก็มีโลโก้นะฮะ ดูคุณภาพใช้ได้เลยนะฮะ แล้วก็เปิดมาด้านล่างเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์มาให้แบบค่อนข้างจะเยอะนะฮะ อันเนี้ยผมค่อนข้างจะประทับใจนะฮะที่เขาแบบมีการแถมสายมาให้ด้วยนะครับ คือเดิมทีอันเนี้ยสามเส้นนี่คืออันที่ผมถอดออกมาจากตัวเรือนนะฮะ แล้วก็เขาก็จะมีอะไรให้ด้วยสำหรับคนที่ข้อมือใหญ่นะฮะ ก็คือจะให้เพิ่มมาอีก สี่ ข้อ ซึ่งถึงแม้ว่าผมอ่ะจะไม่ได้ใช้ก็ตามนะ แต่ผมว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่ข้อมือใหญ่เนี่ยก็น่าจะ happy กับเรื่องนี้กันนะฮะ แล้วก็จะมีตัวไขควงปากแบนมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่จิ้ม spring bar แบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นการ์ดใบรับประกันอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ มาดูที่ตัวนาฬิกากันต่อเลยนะฮะ WISE Hitman เนี่ยก็เรียกว่าเป็นรุ่นล่าสุดที่ผมว่า WISE น่าจะใส่ทุกอย่างเท่าที่แบบจะใส่ได้อะลงไปในเรือนนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เรียกได้ว่ามันเป็นหนึ่งในนาฬิกาที่ถ้าเกิดดูจาก spec sheet อะถือว่าครบเครื่องในระดับหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งเรามาเริ่มดูจากหน้าปัดกันก่อนเลยนะฮะ หน้าปัดของเรือนนี้ที่ผมเลือกมาเนี่ยจะเป็นสีดำนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย WISE Hitman เนี่ยเขาจะมีให้เลือกประมาณ สิบสอง config ของคู่สีนะครับ บางเรือนก็จะเป็นหน้าปัดน้ำเงินขอบน้ำเงินนะฮะ บางเรือนก็หน้าดำขอบเขียว หน้าเขียวขอบเขียว หรือว่าจะเป็นหน้าดำขอบดำก็ได้นะครับ ซึ่งเรือนแรกที่ผมจิ้มมาเนี่ยผมจิ้มตัวหน้าดำขอบน้ำเงินก่อน เพราะว่าคู่สีเนี่ยเอาจริงๆผมยังไม่เคยมีเลยนะฮะ ก็เลยแบบอยากจะลองมีคู่สีประมาณนี้ดูก่อนนะฮะ โดยที่ตัวหน้าปัดสีดำล้วนเนี่ยมันจะมีความ sunburst นิดนึงนะฮะ แบบหลายๆมุมเนี่ยอาจจะมองไม่ได้เป็นสีดำด้วยซ้ำนะครับ เป็นสีเทาเข้มๆนะฮะ แล้วก็มีติดฝ้าๆอยู่บ้างนะฮะ texture แบบด้านๆหน่อย แล้วก็หน้าปัดเนี่ยจะมี marker ที่หน้าตาดูแบบสวยงามดีใช้ได้เลยนะฮะ คือเนี่ยผมชอบนะตรงที่ marker เขาอะจะแบบไม่ค่อยมีความเป็นนาฬิกาดำน้ำเหมือนแบบทั่วๆไปในตลาดนะครับ จะมีความเหลี่ยมๆมนๆปนๆกันไปนะฮะ ไม่ได้แบบเป็นสามเหลี่ยมเป็นวงกลมเหมือนกับนาฬิกาดำน้ำทั่วไปนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะฮะ แต่จุดหนึ่งที่ผมอาจจะแบบติดนิดนึงนะก็คือตัวโลโก้ของ WISE Hitman เนี่ยนะครับ คือโลโก้ WISE เนี่ยถ้าเกิดมันเป็นฟอนต์แบบเรียบๆแบบนี้นะฮะ แบบไม่มีหัว มันก็ modern ดีนะฮะ แต่พอชื่อรุ่น Hitman เนี่ยมันเป็นฟอนต์ที่แบบมีหัวนิดนึงอ่ะ หรือว่าในทางฟอนต์เนี่ยเขาจะเรียกว่าฟอนต์ตระกูล Serif นะฮะ ก็คือฟอนต์ที่มันจะมีติ่งตรงปลายอะไรแบบนี้นะครับ มันก็เลยทำให้ดูแบบอาจจะไม่ได้เข้ากัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มีความขัดความรู้สึกอยู่นิดนึงนะครับ คือถ้าเกิดผมเลือกได้นะฮะ ผมอยากจะให้ตัวคำว่า Hitman เนี่ยเป็นแบบฟอนต์เรียบๆไปเลยดีกว่านะฮะ ก็คือเป็นฟอนต์ที่ลักษณะเหมือนคำว่า WISE นี่แหละนะครับ มันจะได้ดูแบบ clean ดู modern จัดๆไปเลยนะฮะ แต่อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะ บางคนอาจจะชอบก็ได้นะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็มีคำว่า Automatic นะฮะ อันนี้กลับมาเป็นฟอนต์ modern ละนะครับ แล้วก็ มีสเปคการกันน้ำบอกไว้ว่ากันน้ำได้ สองร้อย เมตรนะฮะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่ใส่ดำน้ำจริงจังได้เลย ส่วนกระจกเนี่ยให้มันเป็น sapphire crystal นะครับ แล้วก็มีการเคลือบตัดแสงสะท้อนออกมาได้แบบ ผมว่าค่อนข้างจะดีเลยนะ อันนี้มองหลายๆมุมเนี่ยบางทีไม่เห็นกระจกเลยนะครับ ถือว่าแบบเคลียร์ใช้ได้เลยนะฮะ เห็นหน้าปัดได้ชัดเจนดี แล้วก็เรื่องของ lume เนี่ยเรือนนี้ถือว่าจัดเต็มมากๆนะฮะ มี lume มาให้บน marker ต่างๆนานานะฮะ ซึ่ง marker เนี่ยสังเกตดูดีๆนะฮะ มันจะมีความนูนขึ้นมาแบบค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะทำให้เวลาแบบมันเรืองแสงเนี่ยมันจะสว่างขึ้นมาแบบอลังการมากๆเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เรือนนี้ทำได้ค่อนข้างจะถูกใจหลายๆคนที่ชอบ lume นะครับ ก็คือตัวขอบ bezel ซึ่งขอบ bezel เนี่ยเขาใช้เป็นเซรามิกนะฮะ แล้วก็ตัวที่เราเห็นเนี่ยพวกสามเหลี่ยมขีด marker ตัวเลขทั้งหลายเนี่ยมี lume มาให้หมดเลยนะฮะ เรียกว่าทุกอย่างเนี่ยที่มันควรจะเรืองแสงได้เนี่ยมันเรืองแสงมาให้จัดเต็มมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเรือนเนี่ยเข้าที่มืดปั๊บนะฮะ มันจะสว่างขึ้นมาแบบดูอลังการแบบโอ้โห detail จัดเต็มเต็มหน้าปัดมากๆนะฮะ อันเนี้ยใครที่ชอบ lume มากๆอ่ะผมว่าเรือนนี้น่าจะตอบโจทย์ได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับ ส่วนฟังก์ชันการทำงานของเรือนนี้นะครับ เม็ดมะยมเนี่ยเป็น screw down crown นะครับ เราต้องหมุนออกมาก่อนแบบนี้นะฮะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็หมุนย้อนกลับไปเพื่อขึ้นลานด้วยมือนะครับ เครื่องเขาเนี่ยก็ใช้เครื่องของ Seiko นะฮะ ดังนั้นเนี่ยการ maintenance การใช้งานเนี่ยคนที่มี Seiko อยู่แล้วเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่ละ ก็สามารถใช้งานได้ง่ายนะครับ ดึงมาทีนึงเนี่ยก็เป็นการหมุนตั้งจานวันที่แบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงมาทีนึงเนี่ยเป็นการหมุนตั้งเวลานะฮะ คือจริงๆตรงจานวันที่เนี่ยมันมีให้เลือกสอง option ด้วยนะครับ เราสามารถ config จานเนี่ยเป็นแบบสีดำได้นะฮะ แต่อันเนี้ยสำหรับผมนะ ผมจะเลือกเป็นสีขาว เพราะว่าด้วยความที่ช่องวันที่เนี่ยมันไม่ได้ใหญ่มากนะฮะ แล้วก็ด้านขวาของช่องเนี่ยมันมี lume สีขาวๆก้อนเล็กๆสี่เหลี่ยมแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเลือกพื้นหลังของจานวันที่เป็นสีดำนะฮะ มันจะดูมีความแบบไม่ balance กันเท่าไหร่อ่ะ คือด้านขวาเนี่ยมันอาจจะเหลือแค่ติ่งสี่เหลี่ยมเล็กๆนะฮะ และด้านซ้ายเนี่ยมันก็จะเป็นติ่งยาวๆ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยเลือกจานสีขาวนะฮะทำให้เวลาเรามองเนี่ยมันจะรู้สึกว่าซ้ายกับขวาเนี่ยมันแบบค่อนข้างจะใกล้กันประมาณนึงนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะฮะ ใครที่อยากจะให้ช่องวันที่มันเนียนๆตานะ ดูไม่ใหญ่มากอ่ะ ก็เลือกเป็นจานดำก็ได้นะฮะ แต่ถ้าเกิดใครที่อยากได้ความ balance ความสมมาตรซ้ายขวานะฮะ เลือกเป็นจานขาวเนี่ยผมว่าน่าจะเหมาะกว่านะครับ แล้วก็ส่วนของเข็มวินาทีเนี่ยจริงๆสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะฮะ แต่ผมก็แบบมา safe safe ดีกว่านะ เลือกเป็นสีเงินเดิมๆนี่แหละนะครับ ดูแบบคุมโทนดี ดูไม่ได้แบบจัดจ้านมาก บางคนจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองสีแดงอะไรแบบนี้ก็ได้เลยนะฮะ ก็เอาที่ตัวเองชอบเลยนะครับ ส่วนรูปทรงของเคสเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะฮะ อันนี้มันเป็นรูปทรงที่แบบผมค่อนข้างจะชอบอยู่แล้วนะ การขัดตัวเรือนโดยทั่วไปเนี่ยใช้เป็นแบบขัดด้านหมดเลยนะครับ วัสดุเนี่ยก็เป็น stainless steel สามหนึ่งหก แอล นะฮะ และที่ผมชอบเนี่ยมันคือมีการเล่นเส้นตรงนี้มาด้วยนะฮะ ก็คือแบบเป็นเส้นลบมุมแล้วก็ขัดเงามาเนี่ย ตรงนี้ผมว่ามันทำให้นาฬิกาดูมีราคามากๆนะครับ ถือว่าทำได้ค่อนข้างจะดีเลย แล้วก็เรื่องความคมของตัวเคสอะไรแบบนี้ คือผมเป็นคนชอบนาฬิกาที่แบบทรงมันคมๆ เวลาจับๆแล้วแบบเหลี่ยมสันมันชัดเจนอยู่แล้วอะอันนี้ก็เลยค่อนข้างจะถูกชะตาเป็นพิเศษเลยนะฮะ แล้วก็ขอบ bezel ของเรือนนี้จะสังเกตเห็นว่า เขาจะให้มาเป็นลักษณะแบบ coin edge นะฮะ ก็คือแบบคล้ายๆเหมือนขอบเหรียญนะจะแบบไม่ได้มีหยักคมชัดเจนเหมือนกับพวก Rolex อะไรแบบนี้นะฮะ ขอบแบบนี้มันก็จะทำให้นาฬิกาเนี่ยดูมีความคุมโทน ดูมีความเรียบร้อยมากขึ้นนะครับ ซึ่งก็ถือว่าโอเคมากเลยนะฮะ แต่เวลาใช้งานเนี่ยเอาตรงๆนะฮะ ก็อาจจะแบบไม่ได้จับได้ง่ายเท่ากับพวกที่มันเป็นขอบหยักๆแหลมๆนะฮะ อันนั้นเนี่ยจะหมุนง่ายกว่าเยอะเลย อันเนี้ยเวลาหมุนน่ะต้องแบบเหมือนออกแรงบีบนิดนึงนะครับ มันถึงจะหมุนได้ง่ายนะฮะ แล้วก็ bezel action เนี่ยถือว่าทำได้ smooth ดีนะฮะ แล้วก็มีความหนักแน่นแบบดูโอเคมากๆเลยนะครับ ส่วนฝาหลังเนี่ยก็แบบเป็นปิดทึบมาแบบนี้นะครับ แล้วก็มีสเปคต่างๆบอกไว้นะฮะ Sapphire Crystal นะครับ กันน้ำ สองร้อย เมตร เป็น Stainless Steel นะฮะ เครื่อง automatic แล้วก็ lume แบบ Super Luminova นะฮะ case size ของเขาเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด มิลนะครับ แล้วก็ความหนาเนี่ยอยู่ที่ สิบสองจุดสาม มิลนะฮะ ส่วน lug to lug เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดห้า มิลเท่านั้นนะครับ ถือว่าเป็น lug to lug ที่ใส่ได้ง่ายแล้วก็สบายมากนะฮะ แล้วก็จะสังเกตอย่างหนึ่งนะว่ากระจกของเขาเนี่ยจะไม่ได้นูนขึ้นมาเยอะเท่าไหร่นะครับ ส่วนของสายเนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งที่เรือนนี้ทำได้ดีมากนะครับ สายเป็นแบบ oyster ตันๆแบบนี้เลยนะฮะ วัสดุคุณภาพเนี่ยค่อนข้างจะดีมากเลยนะ แล้วก็ตัว end link เนี่ยจะสังเกตว่ามันเป็นแบบ solid end link นะฮะ แต่ว่ามันเป็น end link ที่สายเนี่ยมันเกาะเข้าไปด้านในแบบนี้นะครับทำให้เรือนนี้เวลาอยู่บนข้อมือนะฮะ สายมันค่อนข้างจะโอบกับข้อมือได้ดีนะครับ คือยิ่งเป็นคนข้อมือเล็กๆเนี่ยจะสังเกตเลยว่าเวลาแบบมองจากด้านข้างนะฮะ สายเนี่ยมันจะแบบหย่อนลงมาจากด้านในของ lug ด้วยซ้ำนะฮะ ส่วน buckle เนี่ยก็เป็น buckle ที่มี micro adjust มาให้ สาม รูนะฮะ buckle ก็ไซส์เล็กๆแบบนี้เลย ตัว buckle อาจจะดูบอบบางไปหน่อยนะฮะ แต่ว่าตัวบานพับเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะแน่นหนาแล้วก็ใหญ่โตอลังการมากนะครับ ซึ่งสายเนี่ยสามารถตัดได้แบบเยอะมากๆนะฮะ คือคนข้อมือเล็กกว่าผมอีกประมาณนิ้วหนึ่งอ่ะ สี่จุดห้า นิ้วอะไรอย่างเงี้ยก็ยังใส่ได้นะ คือขนาดข้อมือผมเล็กแล้วนะฮะ ผมยังเหลือให้ตัดอีกประมาณ สอง ข้อใหญ่ๆเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น sizing ที่ผมว่าสามารถแบบใส่ได้หมดเลยนะครับ ผู้หญิงผู้ชาย อ่ะเดี๋ยวลองขึ้นข้อมือให้ดูเลยนะฮะ ข้อมือ ห้าจุดห้า นิ้วหรือว่า สิบสี่ เซนของผมนะครับ ออกมาก็ประมาณนี้เลย ก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่ขึ้นข้อแล้วแบบดูดีมากๆนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบนะฮะก็คือทรงของ lug นี่แหละที่แบบมันจะมีการเล่นความโค้งลงมาแบบนี้นะฮะ มันจะเป็นเส้นนำสายตาที่มีการขัดเงามาแบบนี้ทำให้เราจะรู้สึกว่าตัว lug เนี่ยมันจะมีความโอบเข้ากับข้อมือเราได้ดีนะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะว่าตัว end link มันมาเป็นแบบนี้นะครับ สายเนี่ยมันเกาะเข้าไปข้างใน end link อย่างนี้ใช่ไหมฮะ พอมองจากด้านข้างเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็น space ตรงนี้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าสายเนี่ยมันจะค่อนข้างใกล้กับข้อมือเรามากๆเลย ขึ้นข้อแล้วแบบไม่ได้มีความกางอะไรเลยอะมองจากด้านบนเนี่ยเราก็จะเห็นว่าตัวนาฬิกาเนี่ยมันก็ตัดลงมาตรงๆแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็สายเนี่ยมันหย่อนลงมาด้านล่างเลย ไม่ได้มีส่วนที่แบบยื่นอะไรออกมาเกะกะตาเท่าไหร่นะครับ ค่อนข้างจะโอเคมากๆนะฮะสำหรับคนข้อมือเล็กนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าคนข้อมือใหญ่เนี่ยเวลาขึ้นข้อมือนะฮะมันก็จะแบบมีความแบบยืดๆออกมาแบบนี้หน่อยนะฮะ สายมันก็จะดูเป็นทรงมากขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องความเล่นแสงเนี่ยด้วยความที่ขอบมันเป็นเซรามิกนะฮะ มันก็จะมีความแบบดูเงางามดูแบบมีความแพงอะ่ะ ซึ่งบางสีของรุ่นนี้นะฮะขอบเนี่ยให้มาเป็นเซรามิกก็จริงนะครับ แต่ว่าเขาจะมีการปัดด้านมานะ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆใครที่จะสั่งเนี่ยลองถามเขาได้ดีก่อนนะครับว่าขอบเซรามิกเนี่ยมันเป็นแบบเงาหรือแบบด้านนะฮะ อย่างสีดำอ่ะตอนแรกผมจะเอาแล้วนะครับ แต่ว่าขอบเซรามิกสีดำเนี่ยมันจะเป็นแบบดำด้านแทนนะครับ ก็เลยมาเลือกขอบน้ำเงินแบบนี้ดีกว่านะฮะที่มันเป็นดำเงา ก็จะดูแบบ เล่นแสงสวยงามดูมีความเป็นเซรามิกจริงๆอ่ะคือจริงๆขอบเซรามิกดำด้านมันก็สวยนะครับแต่แบบผมก็จะแบบคุ้นเคยกับเซรามิกที่มันแบบเงาๆมากกว่าไม่ค่อยชินกับเซรามิกด้านเท่าไหร่นะครับก็เลยมาทางนี้แทนนะฮะส่วนเรื่องน้ำหนักแล้วก็การสวมใส่เนี่ยผมจัดว่าเป็น everyday watch ได้สบายๆเลยนะฮะใส่ไปทำงานใส่ไปเที่ยวใส่ไปเล่นกีฬาอะไรนี้ผมว่าได้หมดเลยนะอ่าเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนสายให้ดูด้วยนะฮะว่าเรือนนี้มันจะเป็นยังไงบ้างซึ่งคนที่เลือก option สีแบบนี้นะครับหน้าดำขอบน้ำเงินเนี่ยสายมันก็สามารถเปลี่ยนได้หลากหลายนะฮะจะเป็นสายสีดำก็ได้นะสายน้ำเงินก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะมีคู่สีให้ match กันแบบสองสีนะก็คือดำกับน้ำเงินนั่นเองนะฮะแต่ถ้าเกิดใครที่แบบเลือกสีที่มันเป็นสีล้วนมาเนี่ยพยายามหาสายที่มันเป็นสีเดียวกับหน้าปัดอ่ะมันจะดูลงตัวกว่านะครับซึ่งตัวนี้ lug size ของเขาก็ประมาณ ยี่สิบ มิลเท่านั้นนะครับก็ถือว่าหาสายได้ไม่ยากเลยซึ่งสายแบบแรกเนี่ยผมจะลองเป็นสายหนังม้าสีน้ำเงินให้ดูนะฮะออกมาก็ประมาณนี้นะครับ เฉดเนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงกับตัวขอบ bezel เป๊ะๆนะฮะแต่ก็ถือว่าแบบให้กลิ่นอายที่ไปด้วยกันได้ดีเลยนะครับอันนี้ดูเป็นแบบ casual watch จริงจังขึ้นมามากๆเลยอะแล้วก็น้ำหนักเนี่ยเบาลงเยอะเลยนะฮะเพราะว่าสายเดิมเขาเนี่ยเป็นเหล็กที่ค่อนข้างจะตันนะครับใครที่อยากจะให้ลุคมันสบายๆขึ้นนะฮะใส่ไปทำงานได้แบบชิลๆมากขึ้นนะใส่ได้ทั้งวันเลยอะไรแบบนี้สายหนังแบบนี้มันก็เป็นคำตอบที่ดีเหมือนกันนะฮะจะเป็นสายสไตล์วินเทจก็ได้นะครับแบบเย็บด้าย side stitching แบบนี้แล้วก็สีน้ำเงินแบบเข้มๆกว่านี้หน่อยก็ยังได้นะครับหรือจะเป็นสายดำก็ได้นะมันก็ match กับตัวหน้าปัดได้ดีนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็น option แรกนะฮะให้ดูกันอย่างรวดเร็วเลยถือว่าสวยงามใช้ได้ส่วนอีกสายหนึ่งที่ใส่แล้วปั๊บเนี่ยดูดีขึ้นมาอลังการมากๆก็คือสายแบบ Tropic Strap แบบนี้นะฮะซึ่งบอกได้เลยว่าหลายๆคนเนี่ยต้องมีสะเทือนแน่นอนนะฮะออกมาประมาณนี้เลยนะคือดูแบบโอ้โหแพงมากนะฮะดูแบบสวยขึ้นเยอะเลยอะ่ะคือจริงๆสายมันค่อนข้างจะวินเทจนะแต่พอใส่เข้าจริงอะ่ะมันก็ไม่ได้ให้กลิ่นวินเทจขนาดนั้นนะครับพออยู่บนข้อกับสาย Tropic เนี่ยออกมาประมาณนี้เลยนะฮะดูเป็นนาฬิกาดำน้ำที่แบบผสมผสานความ modern แล้วก็ความวินเทจความคลาสสิกลงตัวสุดๆเลยใครที่ชื่นชอบก็ไปซื้อสายมาเปลี่ยนได้นะฮะจับเปลี่ยนทีนึงนี้ได้เรื่องเลยคู่สีมันก็เสริมกันด้วยแหละนะครับเข้ากับตัวหน้าปัดด้านในได้ดีจะเปลี่ยนเป็นสายสีน้ำเงินก็ยังได้นะครับก็จะดูไปด้วยกันได้เหมือนกันนะฮะสำหรับราคาของรุ่นนี้นะครับเปิดตัวมาที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะฮะนับว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมว่า WISE ก็ทำได้ดีมากนะแล้วก็มีพัฒนาการมาจากรุ่นก่อนๆได้ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับใครที่กำลังมองหานาฬิกาดำน้ำนะฮะสเปคเต็มๆนะครับและราคาเนี่ยจับต้องได้สุดๆนะฮะเรือนนี้น่าจะเป็นหนึ่งใน option ที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับก็ลองไปซื้อกันดูได้นะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยแล้วก็ฝากกด subscribe channel ของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ